สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ 10 เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มันแปลกมากหากมาจากทิศทางนั้น แต่เขาสามารถโจมตีเราทั้ง3คนโดยไม่ลังเล นายจะรีบเกินไปแล้ว เขาแข็งแกร่งและรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นมนุษย์จากเลือดของเขา ทำไมกัน มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ฟังดูเหมือนเขากำลังส่งสัญญาณหาพวกพ้องของเขาใช่ไหม คือ มันจะไม่เป็นอันตรายหรอ ฉันจะรีบจัดการให้เสร็จทันที ยืมไหล่ของนายหน่อย ฮะ ไหล่เหรอ มนุษย์ค้างคาว ว้าว นายก็ทำได้เหมือนกัน มาเริ่มกันเลย เปิดประตูที่1 เช่นเดียวกันกับค้างคาว รู้สึกได้ยินชัดขึ้นเมื่อไปไหนมาไหน สามารถได้ยินแม้กระทั่งเสียงของการเคลื่อนไหวที่เบาบาง ปากปืนกล เลเวล 1 กระสุนออกจากปาก Active Skill ปืนกลไม่เหมาะกับนาย อย่างไรก็ตาม มันเลวร้ายยิ่งกว่าลูกศรที่บินออกจากกับดัก ผู้ชายคนนี้ เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดบ้างหรอ?
อะ ทำไมมีแค่ร่างกายส่วนล่างเท่านั้น เขายังมีชีวิตอยู่ในสภาวะนั้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าเราเข้าไป คนพวกนี้จะไล่เราออกมาไหม ฉันไม่รู้ แต่ฉันดีใจที่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถึงแม้จะเป็นมนุษย์ เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดและไม่ได้พูดอะไรสักคำ พวกเขาตกลงไปในเขาวงกตและคลั่งไคล้ ไม่มีทางที่จะหาคำตอบได้ในทันที คุณต้องเข้าไปและตรวจสอบด้วยตัวคุณเอง แต่ฉันสามารถใช้ประตูที่เกินขีดจำกัดได้แล้ว พลังงานที่มากเกินไปคืออะไร ยกเว้นสำหรับมิโนทอร์หรือสิ่งมีชีวิตระดับบอสอื่นๆ ในบางพื้นที่ ในชั้นใต้ดินที่ 6 จะไม่มีการพ่ายแพ้ในการต่อสู้แบบ1ต่อ1หมอกหายไปแล้ว อย่างไรก็ตาม นั่นมันอะไร ก้อนเมฆบนท้องฟ้าเหรอ รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง มีอะไรที่มันถูกต้องในสถานที่แบบนี้งั้นเหรอ ก้อนเมฆตกลงสู่พื้น ตอนนี้มีสายฟ้าฟาดในก้อนเมฆ เราจะผ่านเส้นทางนี้ได้ยังไง?